สวัสดีค่ะทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าช่างมือใหม่เนี่ยประสบการณ์เรายังมีไม่พอ แล้วการเรียนของแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีวิธีการสอนซึ่งไม่เหมือนกันหรอก ส่วนมากโรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยโดยเฉพาะโรงเรียนซึ่งเขาทำเป็นธุรกิจการสอนเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการสอนให้นักเรียนคนนั้นสอบผ่าน สอบผ่านก็คือสอบ assessment ผ่าน สอบข้อเขียนผ่าน เพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานที่โรงเรียนนั้นน่ะจะเอาไปยื่นต่อกระทรวงศึกษาเพื่อที่จะออกใบ qualify นะคะ แล้วทีเนี้ยพวกเราหลายคนเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่า qualify ที่อยู่ในมือเราเนี่ยเป็น qualify ที่เป็นที่ยอมรับของ council นั้นๆไหมนะคะ ก็คืออย่าง VTCT level 2 level 3 นะคะ จึงจะรองรับในการเปิดร้านที่จะออก license ให้เราได้ level 1 VTCT ยังไม่ได้ เพราะว่า level 1เนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของการรู้เรื่องการทำความสะอาด รู้เรื่องของการเก็บกวาด รู้เรื่อง health and safety เบื้องต้น แล้วรู้เรื่องการเป็นผู้ช่วยในร้านอย่างนี้นะคะ นั่นแหละก็คือแปลว่ามันจะเป็น basic จริง ๆ ทีนี้ส่วนเรื่องของเลเวล2เนี่ยเขาจะเน้นไปเรื่องของการทำเป็นการ treatment ทั่วๆไป ก็คือการทำรู้ว่าวิธีการทำ manicure pedicure ถูกต้องทำยังไง health and safety การจัดการสิ่งแวดล้อมในการทำงานของเรา ให้มันเขาเรียกว่าเป็นที่ยอมรับของเรื่องของสะอาดความสะอาดและความปลอดภัยมันจะอยู่ในเลเวล2เนาะแล้วก็การนวดหน้า basic การนวดหน้านะคะไม่ได้ถึงกับต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือ ถ้าเกิดใช้เครื่องมือ การทำ meso การทำ HIFU หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ มันจะอยู่ในเลเวล3ทีนี้ก็คือบางทีเราเป็นช่างเราได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เพียงพอการตัดสินใจกับการลงทุน ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเสี่ยงเหลือเกินกับการที่จะถูกฟ้องร้อง ครูนกจะแชร์ประสบการณ์เรื่อง ว่าเวลาเปิดร้านแล้วเนี่ยเจอลูกค้าเอาเปรียบเนี่ยเราจะป้องกันปัญหาตรงนั้นได้ยังไงครูนกในฐานะที่เป็นรุ่นพี่ในเรื่องนี้นะคะครูนกคร่ำหวอดกับเรื่องนี้ในประเทศอังกฤษครูนกเริ่มมาตั้งแต่ปี 2009 ถูกฟ้องร้องเอาเงินครูนกก็เจอมาแล้วนะคะ ดังนั้นครูนกไม่อยากให้ใคร มาเจอเอาปัญหาแบบเหมือนแบบโรคแบบเครียดเสียประสาทไปเลยนะ แบบเราถูกแบบเราเต็มที่ในการทำให้ลูกค้า แต่ทีเนี้ยพอไปสะดุดเอาปัญหาเข้า ลูกค้ากลับเอาเปรียบเรามาฟ้องร้องเอาเงิน แบบหาเรื่องเอาเงินเราอะพวกเราลองคิดดูถ้าหากเรารู้เท่าไม่ทันเกมนะคะ เราอะจะแบบเหมือนแบบพับหมอนนอนกระดานแบบเหมือนยกเลิกไปเลยนะ ไม่อยากทำแล้วอาชีพนี้มันเครียดมาก แล้วถามหน่อยเราจะเป็นชาวทำอาชีพอะไร เราลงทุนเรียนมาแล้วเลเวล2เขาจะเน้นให้พวกเราทำ assessment ผ่าน ให้เราทำเรื่องของทฤษฎีผ่าน เขาจะไม่เน้นภาคปฏิบัติ แต่พวกเราลองนึกตามความเป็นจริง เมื่อเราเปิดร้าน ถามหน่อยว่า มันจะมีลูกค้าสักกี่คนมาถามว่า Skin anatomy คืออะไร กายวิภาคศาสตร์เนี่ย หนังประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เล็บประกอบไปด้วยเล็บโครงสร้างกี่ชั้น lanula line แปลว่าอะไร โรคติดเชื้ออันไหนติดต่อไม่ติดต่อมันไม่มีลูกค้าคนไหนถามค่ะ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณจะต้องผ่านเรื่องของการ take action 70% จากไทยทำดี Academy ของเราครูนกจึงจะปล่อยให้พวกเราไปสอบกับกระทรวงศึกษานะคะ เพราะว่าการสอบผ่าน assessment น่ะมันง่ายมาก ซึ่งหลาย ๆ คนจะกลัวเรื่องนี้มาก แต่สำหรับครูนกบอกได้เลยมันง่ายมาก ขอให้ภาคปฏิบัติคุณแน่น ดังนั้นเมื่อคุณเรียนกับครูนก คุณจะต้องผ่านภาคปฏิบัติอย่างน้อย 70%ครูนกจึงปล่อยให้พวกเราไปสอบกับกระทรวง เพราะว่าการทำช่วยติวออนไลน์นะคะ ทุกวันนี้เราเรียนกันออนไลน์เลย ครูนกติวให้ออนไลน์ ครูนกมั่นใจว่าคุณจะสอบผ่าน แล้วก็มั่นใจในอาชีพคุณจะรักอาชีพนี้ แล้วคุณจะต่อยอดไอเดียทางธุรกิจได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องรู้ว่าคุณทำอะไร คุณต้องแน่นในวิชาจริง ๆ เพราะว่าการไปลงมือกับลูกค้าเนี่ย นอกจากคุณจะรู้ว่า step 1 2 3คืออะไร แล้วคำพูดคำจากริยาท่าทางของเรา จึงเป็นเรื่องสำคัญจะให้ลูกค้าไม่รู้สึกว่าเราเป็นช่างมือใหม่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ว่าเราเป็นผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นจริง ๆ แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่คิดจะมาหาทางเอารัดเอาเปรียบเรา ความหมายคืออย่างนั้นนะคะ จะไม่มีใครมาเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็หาช่องทางที่จะมากินหัวเรานะคะ แล้วทีนี้ลองคิดดูว่าถ้าความผิดพลาดเล็กน้อย ลูกค้ารู้แล้วว่า คนนี้มึงใหม่แน่ๆเลย มันก็จะหาเรื่องเราแล้ว ต้องระวังตัวเลยนะคะ ช่างมือใหม่เพื่อนๆคนไทยทั้งหลาย ซึ่งเรารักในงานอาชีพ เราทำอาชีพนี้เพื่อเป็นวิชาเลี้ยงชีพของเรา เราไม่ได้ทำเล่นๆ อยากทำทำอยากปิดปิดทำยังไง คุณจะต้องบริหารตั้งแต่1ถึง10ให้มันชัดเจนเลย แล้วก็คุณต้องชัดเจนกับความเป็นวิชาชีพที่เรียกว่า professional มันไม่ใช่ว่าแค่คุณทำได้ แต่คุณจะพูดกับลูกค้าภาษาอะไร ให้ลูกค้าเข้าใจคุณ ภาษาอังกฤษคุณไม่ต้อง100%ก็ได้นะคะ แต่จำเป็นเหลือเกิน ที่คุณจะต้องรู้ศัพท์แสงวิชาการของเราต้องมี แล้วก็การ dealing กับลูกค้า หากช่างคนไหนนะ คุณนกเปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนเลยช่างคนไหน เป็นมือใหม่ ไม่อยากจะเป็นลูกน้องใคร อยากจะมีร้านเป็นของตัวเอง อยากจะเป็นฟรีแลนซ์หรือ mobile ครูนกยินดีค่ะ ให้พวกเรามาฝึกร้านฝึกงานที่โรงเรียนไทยทำดีก่อน กับครูนกก่อนสักระยะหนึ่ง ให้คุณมั่นใจนะคะ ให้ความเป็น professional ของคุณนี่มันเปล่งแสงออกมา ให้มันผ่านรูขุมขนออกมาก่อน แล้วลูกค้าจะรู้เลยว่า คุณมีความเป็นมืออาชีพแค่ไหน พวกเราเตรียมตัวให้พร้อม หากเราจะเป็นมืออาชีพจริง ๆ เราต้องรู้เรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ว่าจบเลเวลนู้นนี่นั้น ครูนกเห็นหลายคนนะคะ มีกระดาษ qualify เวลามาสมัครการงานกับครูนกเนี่ย กระดาษเป็นปึกอย่างเงี้ย จบมาสารพัดที่พอมาลงงานจริงอุ้ยเรียกร้องค่าตัวสะโดเดครูนกก็ให้เอ้ยมันดูเป็นโอเคไว้กระดาษมันเยอะดีเอาลองหน่อยแล้วกัน เพราะว่างานเราล้นมือ เราต้องการคนมาช่วยเราครูนกปล่อยลงงานแม่เจ้าเห็นแล้วแบบหัวงอกขึ้นอีก <laughs> เป็นกระจุกเลยนะคะ ซึ่งดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ หลายคนเนี่ยติดความเป็นอีโก้ พอมีอีโก้ฉันเรียนมาแบบนี้ฉันรู้มาแบบนี้ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง โอเคค่ะ ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันจุ๊บๆ bye ไปจริง ๆ แล้วมัว